ครับ สวัสดีครับ มาดูเลยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ท่านใดนะครับ ต้องการขายฉลากติดสินค้านะครับ กระปุกนะครับ รู้สึกวันวันนี้เราจะเป็นของกระปุกเป็นฉลากแนวสี่เหลี่ยมนะครับผม นะครับนี่ทางร้านแบบของทางร้านนะครับผม ลูกค้าก็ให้เราออกแบบให้นะครับ เต็มเลยครับ นี่คือเราขายงานเป็นลักษณะตารางเมตรนะครับ ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ขนาด สามจุดห้า เซนที่เห็นนี้ เราจะได้ถึง หกร้อยยี่สิบสี่ ดวงนะครับ ใช้เยอะนะครับ กันน้ำแช่เย็นได้ นะครับ พร้อมติดพร้อมใช้งาน นะครับ มาดูกันนะครับ ทีนี้ นี่ฮะ เขาติดได้จริงหรือเปล่านะครับ กาวเหนียวแน่นไม่ต้องห่วงครับ อืมซอสกระปุกอย่างนี้นะครับบางที เขาเป็นฝากลมทำแบบกลมก็ได้นะครับ ตอนนี้เราจะมาเป็นรูแบบแบบเหลี่ยมกันก่อน นะครับ นะครับ กำลังดีเลยครับ ขนาด สามจุดห้า นะครับ หรือ สี่ เซนนะครับ ถ้าเป็นกระปุกแนวนี้นะครับ ติดให้ติดข้าง มีคนชอบแนวติดข้าง มีคนชอบแนวติดฝา ครับ โอเคนะครับ อ่า พลาสติกก็ติดได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ แกะได้ครับ เหมือนกัน แก้วก็เหมือนกัน โอ้ นี่กำลังดีเลย ได้ถึง สี่ เซนนะครับ โอเคนะครับ กันน้ำนะครับตัวนี้ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับฉลากติดกระปุกนะครับ พลาสติกและติดแก้วกันแบบกันน้ำของเรานะครับ ในขนาด สามจุดห้า เซน นะครับ หกร้อยยี่สิบสี่ ดวงนะครับผม เป็นตารางเมตรนะครับ ขอบคุณครับ